ต้นนี่มันเป็นต้นที่ เนี่ย ผมยืนให้เบิ่งอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นต้นที่มันแม่นไฟทอป หรือมันเป็นอีหยังที่เฮาเข้าใจ เมื่อก่อนนี่ใบเจ้านี่บ่เคยใหญ่ส่ำนี้เนาะ
บ่ครับ
นี่
นี่ใบเก่า
ใบเก่ามีส่ำนี้ครับ เอานี่ เทียบกันหม่องนี้เลย นี่ใบเก่าส่ำนี้ บ่เคยใหญ่จักเทื่อ เอามื้อนี้ครับ สิขอเก็บเป็นข้อมูล เอาเพื่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนที่มาเจอสภาพ ใบเหลืองร่วง แล้วก็ถ้าเป็นหลายคนก็บอกว่าเป็นไฟทอปแน่นอนนะครับ มื้อนี้ก็สิเลยเช็คเบิ่งว่าข้างล่างมันเป็นจั่งใดนี่ ผมขุดห่างจากโคนต้นมาประมาณ 60 เซน ตอนนี้คือขุดลงไปลึกอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 เซน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ นี่ครับ หาความชื้นบ่เห็น หาน้ำบ่มีพอหยด คำตอบเลยบัดนี้ สามารถตอบได้เลยว่า แห้งครับ นี่คือขาดน้ำเลย ปกติให้ดนปานใด
20 นาที
20 นาที ครับ มื้อเว้นมื้อ
ครับ มื้อเว้นมื้อ
มื้อเว้นมื้อ แต่ว่าตั้งแต่ให้ตรงนี้มา ถ้า อันนี้เพิ่งให้มื้อใดกัน
โอ้ย ตั้งแต่ฝนตกก็ยังบ่เคยให้เลย
อ๋อ ตั้งแต่ฝนหยุด แม่น ก็ยังบ่ทันได้ให้
แม่น ก็มาเพิ่งมาตัดหญ้า
เออ เมื่อวานก็คือบ่ทันได้ให้ แล้วก็บ่งบอกให้เห็นเลยว่านี่ แห้งแบบสับบ่ลง แล้วก็แห้งเบิดเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฮากทุเรียนนี่ ต้นใหญ่นี่ 2 ปีมันน่าจะมาถึงตรงนี้ น่าจะมีฮากแล้ว ตอนนี้ขุดไปกะบ่เห็น บ่มีฮากสักอันเลยครับ นี่ครับ แสดงว่าแบบนี้เฮาสามารถพรวนดินได้ในรัศมีที่ไกลกว่านี้ เห็นบ่ ชัดเจนเลย ถ้าเป็นก่อนนี้คือเฮาสิบ่กล้า เฮาสิพรวนอยู่พี้ เห็นบ่
แม่น
อยู่ปลายทรงพุ่ม
แม่น
บัดขี้งัวขี้ควายเฮาใส่อยู่ไส
ใส่อยู่ประมาณนี้
ใส่อยู่นอกๆนี่ ถามว่าขนาดขุดขนาดนี้ยังบ่เห็นฮาก แล้วมันสิกินหยัง
กินน้ำซื่อๆ
กินแต่น้ำ บ่มีปุ๋ย ปุ๋ยเฮาหว่านอยู่ข้างนอกก็บ่ได้ แม่นบ่
แม่น
นี่คือความชัดเจน นั่นหมายความว่าถ้าเฮาสามารถให้ปุ๋ยมาใกล้หม่องนี้ ขี้งัวขี้ควายใส่มาใกล้หม่องนี้ มันถึงจะได้กิน มันก็เลยเป็นจั่งซี้ คือตอนนี้กำลังสิช็อก ก็คือน้ำก็บ่ได้กิน ข้าวก็บ่ได้กิน นางก็เลยสิป๋าถิ่มซะก่อนเลยนี่
ใช่แล้ว
เอาละ บัดนี้ไปแก้เรื่องระบบน้ำมาใส่ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันเป็นหัวมินิไง เอ้ย เป็นหัวสปริงไง มันต้องเป็นหัวงูก่อน ยังให้เป็นหัวแบบนี้บ่ได้ หัวเหวี่ยง ต้องให้มันซุ่มซะก่อน บัดนี้เฮาก็ต้องพรวน พรวน แล้วก็หาอินทรีย์วัตถุมาใส่เพื่อจะได้กักเก็บน้ำให้เขานำ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาต้นนี้ให้เบิ่งนะครับ ว่าหลังจากนี้ผมแก้แล้วมันสิดีขึ้นบ่ ภายในเดือนเดียว ต้นนี่มันเป็นต้นที่ เนี่ย ผมยืนให้เบิ่งอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นต้นที่ผมถามไปว่า มันแม่นไฟทอปหรือมันเป็นอีหยังที่เฮาเข้าใจ
แม่น ตอนแรกนึกว่าไฟทอป
มันเหลืองแล้วก็ไหม้ครับ ระยะเวลาเพียงแค่บ่ทันถึงเดือน คือเหลือเวลาประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็จะเดือนหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมพรวนดินนะครับ นี่พรวนเข้าไป แม่นครับ แล้วก็อ้ายเราก็เลยจัดการต่อพรวนดินต่อ แล้วก็เอาเฮ็ดหยังไปแหน่เอา
ก็ให้สารปรับปรุงดิน ก็ให้ทางใบ
จักมื้อ
ทางใบ ทางใบนี่ให้ไปแล้วสามรอบ อาทิตย์ละเทื่อ
ครับ
ให้ทุกอาทิตย์
ครับ
อันนี้แค่สามรอบ
ครับ
ได้ส่ำนี้ แล้วก็พรวนดินใส่ขี้งัว มีบ่หลายก็ใส่ส่ำที่มีก่อนนะ
ครับ แล้วตัวสารปรับปรุงดินนี่ใส่หลายปานใด
สารปรับปรุงดินนี่ก็ผสมกระบะปูนก็กะเอาจักห้าฝาจังซี้ ห้าฝาต่อน้ำ เอา
ให้ทุกๆ จักมื้อ
สารปรับปรุงดินนี่ให้สามมื้อ ทุกสามมื้อ
ปกติผมบอกว่า
ตอนแรก
7 มื้อ
แม่น
แต่ว่าของอ้าย
สามมื้อ
สามมื้อ บ่คิดย้านแหน่บ่ใส่ดูปานนั้น
บ่ คือว่าเพิ่นขาดกับข้าวนะ ย้านเพิ่นว่าบ่พอก็ลองอีก แต่ว่าสิใส่หน่อยลง
บ่แม่น ความหมายคือว่า พวกปุ๋ยพวกหยังก็แล้วแต่ใส่หลายมันสิเค็ม มันสิไหม้
แม่นครับ
เออ เขาว่าเนาะ
แม่น
บัดทีนี้เฮาใส่ตั้งสามมื้อเทื่อหนึ่ง สามมื้อเทื่อหนึ่ง
แม่น
มันมีแต่แบบนี้แม่นบ่นี่
แต่ว่า
นี่ครับ ผมให้เบิ่งตัวอย่างนิดนึง นี่มันแตกระเบิดระเบ้อแบบนี้เลย แตกชนิดที่แบบบ่จักสิเว้าคำใด
มื้อแรกนั่นใส่บัว อันสามมื้อต่อไปนั่น ใส่ถัง ถังพ่นเอา พ่นใส่ดินน่ะ บาง
ๆ แต่ก็คือมีอยู่ในระยะของความถี่
แม่น
พอเขาได้ไวขึ้น อันนี้บ่มีปุ๋ยเคมีมาใส่เลย
แม่น
เป็นชีวภาพกับขี้งัวอย่างเดียวครับ มันเซาเหลืองแบบชนิดที่แบบผมละอึ้งเอา
อันนี้บ่แม่น บ่แม่นใส่ตัวแสดงแทน อันนี้ต้นมื้อนั้นเลยมัน
ต้นมื้อนั้นเลยครับ บ่ได้เอาต้นอื่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมที่แสงมันได้นิดนึงครับ
เพราะว่า
เอาให้เฮาเบิ่งนี่ครับ นี่มุมนี้ก็ได้ จากเหลืองๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ ชัดเจนเลย และไอ้ที่เซาเหลืองบ่ธรรมดาก็คือยอดเดินเกิน เวอร์ เวอร์
เดินโพด
เดินโพด ยังถามผม มันเป็นอีหยังบ่
<laughs> ย่านว่ามันพากันอยู่จังใดมันคือหลายแท้
แล้วไอ้ที่มากกว่านั้นนะครับ ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ นี่ผมเอาให้เบิ่งอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับ
จากตอนนั้นเบิ่งบ่ได้เลย
แม่น
ผมฉีดไปรอบเดียว
ได้เพิ่งได้ฉีดรอบเดียว แต่เธอดอกเดิก
ดอกเริ่มออกแล้ว
มันเยอะแล้วก็ใบมันงามขึ้นแบบ จากที่เข้ามาทีแรกนี่ โอ้ย ผมบ่อยากพากย์ เนี่ย ต้นเนี่ยแฮงคัก ต้นนี้มันบ่ได้เสียหายมาก่อนเนาะ
แม่นครับ
คือมันได้รับอาหารทันที
แม่น
เมื่อก่อนนี่ใบเจ้านี่บ่เคยใหญ่ส่ำนี้เนาะ
บ่ครับ
นี่
นี่ใบเก่า
ใบเก่ามีส่ำนี้ครับ เอานี่เทียบกันหม่องนี้เลย นี่ใบเก่าส่ำนี้ บ่เคยใหญ่จักเทื่อ รอบนี้เป็นได
ใบใหม่ใหญ่
<laughs> เดือนเดียวได้ส่ำนี้
ใหญ่โพดเดียว
เออ
จนตกใจ
นี่แหม เอาเปรียบเทียบบ่ในกิ่งเดียว เอานี่ใบใหม่ครับ ใส่ใบเก่า <laughs> เอามาเทียบให้เบิ่งเลย เอาใบเก่า นี่ มันคนละเรื่องเลยครับ
แม่น เห็นแต่หมู่น้อยๆ นี่ๆ น้อยโพด น้อย น้อยจนบ่เป็นตารอด
อันมันแตกคักแตกแน่โพด บ่แม่นแต่แค่ต้นเดียวนะครับ เท่าที่ผมย่างเบิ่งตอนนี้ จากรอบที่แล้วเข้ามา มันบ่ปานนี้ แต่รอบนี้เข้ามา เธอแบบ <laughs> แตก
ตั้งแต่เลี้ยงมา 2 ปีกว่านี่ มันแก่นพวกนี้ มีแต่ ครับ แก่น บ่ใหญ่ บ่ได้ปุ๋ยใดก็บ่กระเตื้อง บ่กระเตื้อง แต่ว่ามาได้สูตรของอาจารย์นี่ มันกระเตื้องขึ้น
ครับ คือมันผิดหูผิดตาเฮา
แม่น คือบางเทื่อต้องถ่ายหน้ามาเบิ่งมันแม่นบ่ซั่นนะ
กูถูกหลอก
แม่น
โอ้
เนี่ยต้นนี้
ถึงขั้นนั้น
ต้นนี้ผมพ่นตั้งแต่ผมเบิ่งคลิปอาจารย์แรกๆ ตอนผมยังบ่ทันใส่สารปรับปรุงดินของอาจารย์นะ ใส่แต่ขี้งัวกับปุ๋ยของที่สาวโศกเนี่ย เอามาใส่ผสมกับปุ๋ย
มันย้อนแสงมันก็เบิ่งบ่ค่อยงาม มันต้องหามุมแสงนิดนึงนะครับ ก็ เออ ยอม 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 ยอมในการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่ามัน คือมันทุกต้นนะครับ มันบ่แม่นแค่ต้นเดียว มันก็เลยบ่จักสิเว้าคำใดล่ะครับ อันนี้บ่ได้มาอวยว่าเกิดจากปุ๋ยอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เขาได้เอาขี้งัวมาใส่ เขาได้พรวนดิน แม่นบ่อ้าย
แม่นครับ
มีการพรวนดิน มันก็เลยกลายเป็นต้นที่ค่อนข้างออกมาได้ดี แล้วก็สมบูรณ์ แล้วก็มีปฏิกิริยาการโต้ตอบอย่างรวดเร็ว นี่ครับ เบิ่งแต่มันแตก คือ หลายคนก็บอกว่ามันแตกตอนหน้าฝน
มันเบิ่งมาหลายฝนแล้ว บ่แตกจังซี่ดอก
แม่นบ่
แม่น
คือตั้งแต่เฮาเฮ็ดมานี่แต่โดนแล้ว เฮาก็ว่าบ่เห็นปานนี้แม่นบ่
แม่น
แต่รอบนี้มันบ้าเกินไปแม่นบ่
ผมใส่เคมีนั่น ผมเห็นตอนมันเปลี่ยนแปลงประมาณเดือนกว่าๆ นั่นล่ะ
แล้วนี่ถามอีหลีว่าได้ฉีดอีหยังที่เป็นพวกกันเพลี้ย กันหนอน กันแมง กัน
บ่ ผมบ่มักฉีดอยู่แล้ว แต่ผมมาฮู้จักอาจารย์ ผมว่ามันบ่ได้ฉีดเพลี้ยฉีดหยัง ผมก็เลยมาตัดสินใจศึกษาอาจารย์ ปรึกษาเบิ่ง เพราะว่าคันฉีดแค่สองอย่างนี่มันเอาอยู่ โอเคแล้ว
มันเป็นคล้ายๆกับสวนผมเลยบัดนี้ แตกระเบิดระเบ้อแบบนี้เลยในช่วงนั้น ที่ว่าใส่ขี้หลายๆ แต่ตอนนี้ผมห่างการใส่ขี้มาประมาณเกือบ 3 เดือนแล้ว ยังบ่ทันได้ใส่ เพราะว่าตัดหญ้าบ่ทันได้แล้ว แต่ที่เห็นภาพมื้อนี้ก็เลยชัดเจนเลยว่า ต้นแย่ส่ำใด ผู้ใดย้านครับ ที่คิดว่าใส่ขี้งัวมีปัญหา นี่ครับ อ้ายเราบอกได้เลย <laughs> การันตีแม่นบ่
แม่นครับ นี่ที่ตัดออก
อ๋อ อันนี้
ที่นางสิเสียชีวิตงวดก่อน
ที่เขาเข้ามาว่ามันสิไหวบ่ เลยให้ดรอปออก
เนี่ยมันไหม้ตั้งแต่ข้างบนลงมา
ครับ
นี่ตัดออก
และนางก็ยังอยู่กับเฮา
แม่น แล้วเดี๋ยวใบมันออกมาใหม่
<laughs> นี่ นี่ กิ่งนี่ เอา กิ่งนี่ เอา พุ้นนะ แตกแบบ
แตกกันอยู่ปะอันชุมชนแออัดพุ้นน่ะ
แตกแบบ บ่เขาแตก อ่ะ บัดนี้สิให้อ้ายยืนยันกับลูกเพจกับทุกคนว่า ตั้งแต่เริ่มได้ใช้มานี่ มั่นใจส่ำใด
ตอนนี้ผมให้ 100 เลยตอนนี้ ผมบอกว่า ผมว่า ผมลองเคมีมาก่อน ปุ๋ยเคมีผมลองมาแล้ว ผมว่ามันหลายเดือน ผมจะเห็นผล แต่นี่ผมใส่แค่บ่ฮอดเดือน แค่ 3 อาทิตย์ สิเข้า 4 อาทิตย์
แล้วตอนเฮาใส่มีความรู้สึกว่ามันระแคะระคาย มันเคืองผิว มันมีหยังกับเฮาบ่
ผมนี่คนสบายๆ
แมสเมิดก็บ่ใส่ ฉีดสบาย
คือมันโอเค ผมว่า
มั่นใจได้เลย
แม่น แต่ผมยังว่า ฉีดบักหุ่งนี่ แทงออกตัวคน
อันนี้คือคำยืนยัน
แม่น
จากผู้ใช้จริงๆ
แม่น
และพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของเองในกรณีที่ต้นมันหนัก สาหัส
ผมก็หาคำตอบมาตลอดล่ะกับเพจของอาจารย์นะจนผมมาลองเองนะ
ครับ นี่คือจุดที่มีการพรวนดินครับ
ใส่ขี้งัวก่อน
อ๋อ พรวนแล้วก็ใส่ขี้งัว แต่บ่ได้ทันได้ใส่ใบไม้
แม่น
เพราะว่าหาใบไม้บ่ได้ แต่ว่าเฮาพรวนใกล้ส่ำใด เอ้า ชี้ให้เบิ่งแหน่
ก็หลักๆ เอาประมาณนี้ครับ ละใกล้ๆ กับช่วงทรงพุ่มก่อน เพราะว่ายังบ่ทันกล้า
บ่ทันกล้าเอาเข้าไปเลิกกว่านั้นแต่ว่ามื้อนั้นนี่ผมเฮ็ดนี่เข้าไปใกล้กว่านี้อีก
แม่น ของอาจารย์เฮ็ดมื้อนั้นประมาณเกือบ 2 คืบ
เกือบ 2 คืบ พรวนอ้อมต้น
2 คืบ
สังเกตเบิ่งต้นนี้เนาะ ตอนที่เฮามาตอนนั้นคือยอดก็ไหม้เบิดแล้ว
แม่น
นี่คือหลักฐานเก่าครับ นี่ที่ว่าได้ตัดออกไป มันแห้งเลยแม่นบ่ ซึ่งคาดว่าตอนนั้นคือน่าจะบ่เหลือ
น่าจะบ่รอด
แม่นบ่
แม่น
แต่หลังจากที่ได้ดำเนินการไปเพียงแค่ ตีซะว่าอีกอาทิตย์เดียว
แม่น
ก็คือ 1 เดือน
ครบเดือน
ครบเดือนครับ ตอนนี้นะ ให้เบิ่ง นี่คือคำตอบครับ บ่ต้องเว้าหยังหลาย <laughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ
พ่นทางใบ มันโดดเด่นแฮง หลังจากได้สารปรับปรุงดินกับอันฮอร์โมนทางใบนะ ทางใบ ปุ๋ยทางใบเพิ่นน่ะ มันรู้สึกว่ามัน มันคืออันชุมชนแออัดตอนนี้ ผมว่า
มันคล้ายๆชุมชนแออัด
แม่น ใบ
มันอึญึอะญาโพดบ่ แม่น แล้วที่บ่แม่นกว่านั้นกระโดง
มันหยาดกันออก
พุ้น มันพุ่ง แล้วก็เนี่ยครับ การพุ่งของมัน ยืดยาวเลย
ผมจังว่า
แล้วไอ้มากกว่านั้นเนาะ แม่นบ่อ้ายว่า
แม่น
เบิ่งมันแตก
แม่น จักสิพากันอยู่จังใด
โอ้ แตกคักแตกแน่ แตกจนบ่จักสิแตก แตกหลายอีหลีแหม อันนี้บ่แม่นแค่ต้นเดียวเนาะ
แม่นครับ
เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเฮา นี่คือผลจากการที่เฮาพรวนดิน แล้วก็เริ่มอัดน้ำให้ใหม่ แล้วก็เอาสารปรับปรุงดินมาฉีดเนาะ
นี่แหละอาการเก่า
หด คือตอนนั้นหดจังไดครับ เอาไปต้นพุ่นเลยก็ได้
ใส่บัวครับ ผสมในถังปูน บ่มีอันถัง 200 ลิตรนำเพิ่นก็เอาถังปูน กระบะปูน
เอากระบะปูนมา เอาน้ำใส่ลงไปผสม
ผสม
แล้วก็บัวตักหดเอา
แม่นครับ ย่างหดเอาเลย
อ๋อ ย่างหดเอา แล้วหดไกลปานใด
ใส่โคนเลย
ไปเบิ่ง เอาสิเพิ่นเบิ่งนำเวลาหด
หดใส่โคน เทใส่โคนเลย เอาให้เพิ่นทั่วนะ
ครับผม ต่อไปนี่ครับ นอกเหนือจากทุเรียนที่เห็นแล้วครับ คุณจะได้กินบักฝรั่งกิมจูที่กรอบนอกนุ่มใน ผู้ใดอยากซิม มาทดสอบได้ครับ อยู่ไสน้อ
อยู่บ้านกระแซง อำเภอกันทรลักษ์ครับ กระแซงใหญ่
ครับผม หากมีผู้ใดอยากมาเบิ่งมาส่อง
ครับ
มาเลยเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผม ขอเบอร์โทรไว้แหน่ บัดหาเขาอยากฮู้
087 984 9622
ครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ